ทำมาแค่ ยี่สิบสี่ เดือนก็คือสร้างรายได้ไปแล้ว หก ล้านบาท เป็นแบบกำไรล้วนๆนะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นแบบคนตกงานนะ เป็นใครก็ได้ที่อยากทำนะคะ เป็นคนมีเงินเข้ามาทำก็ทำได้ ยิ่งมีเงินแล้วเข้ามาทำก็ทำให้มีมากขึ้น ใครที่ไม่มีเข้ามาทำก็ทำให้มีมากขึ้น ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเมื่อก่อนนะน้ำเปล่าเคยทำแบบสต็อกสินค้า เคยลงทุนสต็อกสินค้า อยากจะบอกว่ากำไรอ่ะน้อยมากๆ แล้วแบบเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยสต็อกสองแสนกำไรเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ สองหมื่น อย่างเงี้ย แล้วถ้าขายไม่หมดก็คือไม่ได้กำไรนะนะคะ แต่ว่านายหน้าออนไลน์เนี่ยนะคะ สามารถทำให้น้ำเปล่าเนี่ยได้เดือนละ หนึ่งแสน up สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน แล้วแต่เดือน แล้วแต่ว่าเดือนไหนได้เท่าไหร่นะคะ โดยที่น้ำเปล่าเนี่ยไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลย ไม่ได้ลงทุนสต็อกสินค้า ไม่ได้ส่งของเอง ไม่ได้แพ็คเอง ก็คืออันนี้เป็นหน้าที่ของบริษัทเขาหมดเลย เรามีหน้าที่แค่แบบโปรโมทสินค้านะคะ เป็นแบบทางผ่าน ช่วยโฆษณาสินค้าในภายในแอปนะคะ พอมีคนเข้ามาสั่งซื้อสิปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็ได้กำไรได้รับส่วนต่างไปเลย โดยที่ไม่ต้องมาแบกรับความเสี่ยงอะไรทั้งสิ้น ส่วนตัวน้ำเปล่าเนี่ยสะดวกแบบนี้นะคะ ก็เลยเข้ามาทำในหน้าออนไลน์ เพราะว่าเขาให้กำไรเยอะด้วยนะคะกำไร ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำมาแค่ ยี่สิบสี่ เดือนก็คือสร้างรายได้ไปแล้ว หก ล้านบาท เป็นแบบกำไรล้วนๆนะคะทุกคนกำไรล้วนๆ โดยที่ไม่มีต้นทุนสินค้าเลยน้ำเปล่ารู้สึกว่ามันสะดวกสำหรับเรานะคะ ไปลองหาทำกันได้เนาะ ส่วนใครอยากลงสายสต็อกก็ได้ได้หมดได้หมดเหมือนกันนะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ